สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมค่ะมาชมบ้านพักตากอากาศนะคะ หลังนี้ค่ะที่แสนจะอบอุ่นและก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ และคลิปวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันค่ะ เดี๋ยวไปดูทางด้านหน้าบ้านก่อนเลยค่ะ และ อี พี นี้นะคะพิเศษนิดนึงค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ มารีวิวบ้านหลังนี้ ต้องแจ้งท่านผู้ชมให้ทราบก่อนล่วงหน้านะคะ ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้ขายนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราขอเอาบ้านหลังนี้นะคะ มารีวิวเป็นแบบบ้านนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างอะไรเงี้ยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ว่าแบบบ้านเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะทำบ้านพักตากอากาศสไตล์นี้นะคะสไตล์ Modern Tropical เนี่ยจะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของที่ดินนะคะ ตรงนี้ค่ะบ้านหลังนี้เขามีที่ดินอยู่ประมาณ สี่ ไร่นะคะ และไอตัวพื้นที่ที่เขาสร้างอยู่ในบริเวณนี้นะคะ จริงๆยังเหลือพื้นที่มากเลย และในส่วนของตัวบ้านนะคะ รวมโรงจอดรถอะไรต่างๆ พื้นที่เนี้ยพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ และก็ตัวบ้านรวม built-in นะคะ อยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนบาทค่ะ และภายในบ้านนะคะ สวยมากๆเลยเหมือนที่เราเปิดคลิปกันเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมด้านในกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นฝั่งนี้กันก่อน บริเวณนี้นะคะจะเป็นโรงจอดรถของตัวบ้านนะคะ ซึ่งมองดูแล้วนะคะ สามารถจอดรถได้มากถึง สาม คันเลยทีเดียว พื้นนะคะปูเป็นสแตมป์คอนกรีตค่ะ แล้วก็ทางด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เขาจะติดตั้งเป็นคล้ายๆกับผ้าใบนะคะ ที่สามารถหมุนให้ผ้าใบเนี่ย มาเป็นเหมือนกันสาดนะคะ กันฝนเนาะ เวลาเราจอดรถตรงนี้ฝนมันก็ไม่สาดนะคะ เข้าไป แล้วก็ในส่วนของโรงจอดรถของเขาเนี่ยทำไว้สวยมากๆเลยนะคะ จะมีในส่วนของ built-in ทางฝั่งนี้เนาะ จะเป็น built-in เป็นตู้เก็บของนะคะ ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นบานเปิดคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในของอาจจะแบบเยอะนิดนึง เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเขาได้เข้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ขยับเข้ามาดูอีกนิดนึง ตรงนี้นะคะ จะเป็น courtyard นะคะ อยู่ใกล้ๆกันกับโซนห้องครัวนะคะ ตรงนี้นะคะ ปลูกเป็นต้นจันผาค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ด้านบนเนี่ยเปิดเป็น open air นะคะ ให้แบบว่าฝนกับแดดเนี่ยแสงสว่างส่องลงมาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมในตัวบ้านกันว่าข้างในเนี่ยจะสวยแล้วก็จะแต่งได้แบบ luxury ขนาดไหนนะคะ โอเคท่านผู้ชมคะ เข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ แค่ประตูหน้าบ้านก็อลังการขนาดนี้แล้วนะคะ ประตูหน้าบ้านนะคะ สั่งทำพิเศษเลยค่ะ เป็นไซส์แบบพิเศษจริงๆนะคะเนี่ย เรียกว่าเป็นประตูมังกรเลยนะคะ ประตูหน้าบ้าน อ่า เข้ามาดูด้านนี้กัน เข้ามาปุ๊บนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น built-in ตู้เก็บของนะคะต่างๆนะคะ มีน้องหมีนั่งอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวพามาชมในส่วนของโซนรับรองนะคะ หรือว่าโซน living room ตรงนี้กัน ตรงนี้นะคะเขาทำเป็นแบบว่า double step ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นโถงห้องรับแขกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นแบบ double volume นะคะ ข้างบนเนี่ยสูงมากเพดานสูงไปจนถึงชั้นสองเลย แล้วก็ติดตั้ง เป็นพัดลมนะคะ แบบเก๋มาก มาดูในฝั่งด้านนี้กันค่ะ หลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะมี หนึ่ง ห้องพระ แล้วก็ หนึ่ง ห้อง working space นะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องทำงานกันก่อนละกันอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ในส่วนของห้องทำงานนะคะ ก็มีขนาดพอเหมาะพอดีเลยนะคะสำหรับเป็น working space นะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีในส่วนของ built-in นะคะ เอาไว้เก็บหนังสืออะไรต่างๆนะคะ และห้องนอนนะคะจะอยู่ทางฝั่งนี้ค่ะ ห้องนอนสำหรับแขกนะคะ ผู้สูงอายุนะคะจะอยู่ทางด้านนี้เลย ทุกห้องนอนนะคะจะมีห้องน้ำในตัวค่ะ คือเจ้าของบ้านนะคะ เขาเป็นวิศวกรค่ะ แล้วก็เขาก็มีการออกแบบนะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันกับสถาปนิกค่ะ แล้วก็ได้ดีไซน์นะคะ ให้ทุกห้องนอนพื้นที่การใช้สอยทุกห้องนะคะ ให้แบบว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างนี้ละกันเนาะเขาก็บอกว่าก็อยู่กันไม่กี่คนเนาะเอาแค่สามห้องนอนละกัน แต่พื้นที่ส่วนกลางที่มาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยขอพื้นที่กว้างๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่ connect มายัง terrace ข้างบ้านค่ะ มันน่ารักมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็รู้สึกแบบ relax นะคะ อันนี้เป็นประตูอลูมิเนียมนะคะ ของบริษัท ทรี ดี อลูมิเนียมค่ะ สาม ดี อลูมิเนียมนะคะ ที่เขา รับติดตั้งออกแบบนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะ เขามีการทดสอบผ่านการทดสอบในเรื่องของระบบประตูหน้าต่างจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยนะคะ ในส่วนของบริษัทนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะสร้างบ้านนะคะ แล้วก็อยากจะทำประตูหน้าต่างขอบอลูมิเนียมนะคะ ที่มีสีให้เลือกเยอะๆนะคะ อย่างบ้านหลังนี้เขาก็เลือกใช้ของ ทรี ดี อลูมิเนียมนะคะ หรือว่า สาม ดี อลูมิเนียมนั่นเอง เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมบริเวณ terrace ตรงนี้กันนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เจ้าของบ้านเขาก็จะมีเอาเก้าอี้สนามนะคะ หรือว่าเก้าอี้แคมปิ้งเนาะ มานั่งแบบชิลๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศนี่แบบชิลมากๆเลยนะคะ แบบรู้สึกใกล้ชิดถึงธรรมชาติมากๆ อ๋อ ที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คืออยู่ในเขตตำบลสันนาเมงนะคะ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เผื่อว่าใครเนี่ยที่ อยากหรือว่ากำลังมองหาที่ดินในเชียงใหม่นะคะ เขตรอบนอกเชียงใหม่เงี้ย จริงๆอ่ะมันยังมีพื้นที่โซนรอบนอกนะคะ หรือว่าแบบแถบชานเมืองที่ยังราคาไม่ได้สูงมาก <laughs> ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ลองสอบถามกันมาได้ ห้องนี้นะคะ อย่างที่บอกก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ อยู่ทางฝั่งนี้ค่ะ เขาเลือกปรับห้องน้ำนะคะ ให้มีขนาดที่แบบกว้างมากๆ พื้นที่ใช้สอยของห้องน้ำเนี่ยคือแบบสบายแบบหายใจโล่งมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ดีไซน์คือแบบสวยมากๆ และบริษัทที่รับออกแบบดีไซน์นะคะ เป็น interior ให้กับหลังนี้นะคะ ก็คือบริษัท บี บี Workspace นะคะ ก็ทำไว้สวยมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพาไปชมโซนอื่นกันต่อค่ะ มาถึงแค่ตรงนี้ก็ว่าว้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมโซนห้องครัวกัน ตามมาเลยค่ะ พร้อมจะไปดูโซนห้องครัวกันหรือยังคะปะตามมากันเลยค่ะ ในเรื่องของ layout บ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรูปตัว L นะคะท่านผู้ชม นี่เป็นรูปตัว L นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะยังมีห้องน้ำนะคะ ที่เป็น powder room ค่ะท่านผู้ชม และโถงทางเดินตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะคะ เขาแยกเป็นสัดเป็นส่วนชัดเจนมากๆเลยนะคะ มีประตูแบบนี้กั้นด้วยค่ะท่านผู้ชม น่ารักมาก ถึงแม้ว่าจะทำครัวหนักครัวเบาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลิ่นมันก็จะได้ไม่แบบว่าฟุ้งกระจายเข้าไปรบกวนในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวอยากจะพาท่านผู้ชมมาชมด้านนี้กันก่อนนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปจัดเต็มกันในห้องครัวนะ มาฝั่งนี้กันก่อน ตรงนี้ค่ะเขาจะมีประตูนะคะ เป็นบานเลื่อนเปิดปิดอย่างนี้ค่ะ พาเดินออกไปยัง terrace ด้านนอกบ้านนะคะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูรอบๆบ้านกันก่อน อย่างที่บอกนะคะ layout บ้านนะคะ เขาจะทำเป็นคล้ายๆกับรูปตัว L นะคะ แล้วก็จะมี terrace เนี่ยค่ะ connect กันหมดเลยนะคะ ก็คือสามารถเดินไปหากันได้สะดวกสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวขอบอกเพิ่มเติมนะคะ หลังนี้ค่ะเขาติดมุ้งลวดนะคะ ที่มากับบานประตูอลูมิเนียมนะคะ อันนี้ติดไว้ทั้งหลังเลย มันมาด้วยกันนะคะ ของ ทรี ดี อลูมิเนียมเหมือนเคยนะคะ สีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบนะคะ อันนี้เรียกว่าสี Attract Grey ค่ะ ซึ่งของบริษัท ทรี ดี อลูมิเนียมนะคะ หรือว่า สาม ดี อลูมิเนียมเนี่ยเขามีสีให้เลือกเยอะมาก ตั้งแต่สี basic นะคะ ไปจนสีขั้น Advanced นะคะ ตั้งแต่สีขาว สีดำ สีเทา ซาฮาราดำซาฮารานะคะ หรือแม้จะเป็นสี Attract Grey แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ Mood and Tone ของตัวบ้านลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ก็เลือกสีนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีมุ้งจีบด้วย เมื่อกี้เราเดินผ่านกันมา เดี๋ยวถ้าเราเจอเดี๋ยวเราจะชี้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มุ้งจีบก็สวยมากๆเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ ถ้าจะสร้างบ้านเองหรือยังไงนะคะ อยากจะได้กรอบอลูมิเนียมกรอบหน้าต่างแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้นะคะ ที่ ทรี ดี อลูมิเนียมนะคะ ทั้งประเทศเนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ กว่าสาขาแล้วนะคะ แบบเยอะมากๆ ติดต่อไปได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของโซนห้องครัวกันบ้างนะคะ โซนบริเวณนี้นะคะ ห้องครัวเนี่ยเขาทำโถงเป็นแบบจั่วนะคะ ลักษณะแบบจั่ว แล้วก็ด้านบนนะคะ ฝ้าตรงเนี้ยเขากรุเป็นแบบไม้เทียมนะคะ ก็ไม่ได้เป็นฝ้าหรอก ก็คือกรุเป็นแบบรูปจั่วเลยนะคะ แล้วก็มีการแต่งไฟด้วยนะคะ ยิงเข้ามาแบบนี้สวยมาก ที่สำคัญนะคะ แต่งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ด้วยโต๊ะไม้สักแบบนี้คือแบบลงตัวสุดๆเลย มาดูในส่วนของโซนนี้กันบ้าง island ตรงกลางนี่คือแบบเก๋มากๆเลย ใครที่ชอบทำอาหารนะคะ คือต้องชอบแน่นอน แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นครัวที่เราสามารถ จัดหนักได้ จัดหนักจัดเต็มนะคะทำอาหารบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นใส่เตา แล้วก็ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะคะ รูปตัว L top ด้วย แกรนิตสีดำนะคะ สวยๆเลย แต่ก่อนไปโซนซักล้างนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องนี้กันนิดนึง ห้องนี้ค่ะเขาเอาเป็น ใส่เป็นเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆนะคะ ใครมีเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะคะ ใส่ไว้ห้องนี้ ซักเสร็จนะคะหิ้วออกมาตากผ้าด้านนี้ได้เลย นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโซน ตากผ้านะคะ โซนซักล้างอะไรต่างๆนะคะ นี่เลย แล้วก็ประตูทางฝั่งด้านนี้ก็พาไปยัง courtyard นะคะ ที่เราพากันไปตอนแรกนะคะอ่าแล้วตอนนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปชมชั้นสองกันค่ะ ข้างบนนะคะก็จะมีห้องนอนอยู่ด้วยกันทั้งหมด อาอีกสองห้องนอนนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องพระค่ะท่านผู้ชมปะเดี๋ยวตามมากันเลย นี่ค่ะที่เชฟบอกนะคะ คือรอบๆตัวบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็นคล้ายๆกับ กระจกบานสวิงแบบนี้แล้วเขาก็จะติดตั้งมุ้งจีบ ซึ่งมาด้วยกันเป็นเซตเลยนะคะ แบบนี้ของ สาม ดี อลูมิเนียมนะคะ สวยมาก มุ้งจีบนี่ก็คือแบบ ทำให้บ้านมันดูโมเดิร์นอะแล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ เวลาเรามองออกไปเนี่ยเราจะมองเห็นทัศนียภาพที่แบบว่า มันจะดีขึ้นนะคะ มองเห็นแบบชัดอย่างนี้ มาดู ตรงบันไดกันก่อนก่อนที่จะขึ้นไปนะคะแบบอยากจะนำเสนอมากๆเลย ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม ราวจับบันไดของเขาเก๋มากๆเนี่ยนะคะ ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบร่องอะไร แต่ปรากฏว่าเขาคือราวจับบันไดนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีห้องเก็บของนะคะ นี่เลย หนึ่งห้องนะคะ เก๋มากๆ ไม่มีมือจับนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่า interior ที่เขาดูแลในเรื่องของการออกแบบต่างๆนะคะ ก็จะเป็นของบริษัท บี บี Workspace นะคะ ก็คือถ้าใครสนใจอยากจะได้การออกแบบบ้านไม่ว่าจะเป็น mood and tone หรือสไตล์ไหนก็ลองปรึกษาเขาไปได้นะคะ เขาก็จะมีความโดดเด่นความแตกต่างในเรื่องของการเลือกสีโทนสีอะไรต่างๆเนี่ย ก็ทำให้บ้านเราเนี่ยแตกต่างจากบ้านหลังอื่นได้นะคะ โอเค เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมชั้นสองกันค่ะ มาชมชั้นสองกันต่อค่ะ ทางฝั่งขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องพระค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง นี่เลย ก็มีลักษณะขนาดห้องนะคะ เราๆประมาณสองคูณประมาณสามเมตรกว่านะคะ นี่ได้ห้องพระห้องหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่สองนะคะ อยู่ฝั่งนี้ ห้องนะคะจะเป็นแบบโล่งๆ เพราะว่ายังไม่ได้ลงเฟอร์นิเจอร์นะคะ คือทางเจ้าของบ้านเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่แบบหมาดๆเลยนะคะ ห้องน้ำค่ะ สวยแล้วก็ดูดีมากๆเลย มันดูแบบ luxury มาก ก็เขาเลือกสีกระเบื้องนะคะ รอบๆเนี่ยเป็นสี โทนแบบงาช้างนะคะ สีหินอ่อนอะไรเงี้ยนะคะทำให้ดูแบบสบายตาเนาะ แล้วก็โซนอาบน้ำเนี่ยเขาแต่งเป็นนี่เลยเป็นตู้กระจก tempered glass นะคะทำเป็นเหมือนห้องกระจกนะ แล้วก็อ่างเนี่ยก็คือเหมือนทำพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปชมโซนด้านนอกกันต่อนะคะ จริงๆตรงนี้นะคะอาจจะทำเป็น second living room ก็ได้นะคะ สามารถเอาโซฟาเล็กๆ หรือว่าเป็นชุดโต๊ะทำงานนะคะ มาวางพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ ก็ยังได้พื้นที่กว้างๆอยู่นะคะ แล้วก็โถงทางเดินตรงนี้ค่ะ ก็จะพาไปยังห้องนอน master bedroom แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เราอาจจะไม่สามารถเข้าไปในห้อง master bedroom ได้ค่ะ แต่มาดูวิวตรงนี้กันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโถงที่สามารถมองลงไปยังห้อง living room ชั้นล่างได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็กั้นด้วยกระจก tempered glass อย่างหนาเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ถือว่าแบบบ้านนะคะ ตัวบ้านหลังนี้ดีไซน์ไว้สวยมากๆเลยนะคะ เหมาะกับ เอาไว้อยู่ตากอากาศนะคะ หรือว่า work from home ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมนะคะ ลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันอีกทีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบ้านพักตากอากาศนะคะ แบบบ้านวันนี้ที่เราพาท่านผู้ชมมาชมกันนะคะ ยังกันหลุดออกมาจากใน Instagram เลยนะคะ และบ้านตากอากาศนะคะ ก็คือจะทำเป็นทึบแบบไม่ได้หรอกนะคะ ก็คือเขาจะต้องใส่ทั้งหน้าต่างประตูนะคะ แบบให้เยอะๆไว้ก่อน เพราะเพื่อที่ว่าเราจะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ ในพื้นที่สีเขียวที่เรามีถูกไหมคะ และที่สำคัญนะคะ ก็จะต้องเลือกใช้วัสดุคุณภาพอย่างอลูมิเนียมตัวนี้นะคะ จาก สาม ดี อลูมิเนียมเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ contact นี้ได้เลยนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างสำหรับแบบบ้านวันนี้ ส่วนตัวแล้วแบบชอบมากๆเลยนะคะ คือถ้ามีบ้านสักหลังเนี่ยอาจจะขอยืมแบบตัวนี้นะคะ มาสร้างเองเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบ้านโครงการไหนนะคะ พาไปรีวิว หรือว่าทำ home tour บ้านสไตล์ไหนอีกนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ